เออนี่สแตม นี่เธอยังซ้อมดนตรีแล้วเลิกเย็นหรือเปล่าน่ะ ฉันแค่ถามดูเฉยๆน่ะ
อ๋อ ก็ยังเลิกเรียนอยู่นะ ทำไมเหรอ
เออเธออะเวลาเลิกเย็นเธอเคยเห็นผีที่นั่งอยู่บนรั้วโรงเรียนเราหรือเปล่า
ฮะ อะไรนะ ผีเหรอ
ใช่ นี่เห็นว่ามีรุ่นพี่เขาเล่าให้ฟังนะว่าจะมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่บนรั้วโรงเรียน ฉันก็ไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นยังไงน่ะ
มันก็คงแค่เรื่องลือละมั้ง ไม่มีจริงหรอก
เฮ้ยเธออย่าลบหลู่นะ ฉันแค่เตือนไว้ก่อนน่ะเผื่อวันดีคืนดีอาจจะเจอก็ได้
ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก ยังไงก็ขอบใจมากนะ
ช่วงนี้เนี่ยตั้งใจซ้อมเปียโนหน่อยนะใกล้ถึงงานโรงเรียนแล้วเธอเนี่ยจะต้องโชว์เปียโนให้กับเพื่อนๆดูนะสแตมตั้งใจด้วยล่ะ
วันนี้ต้องกลับบ้านช้าแน่ๆเลย ประตูด้านข้างโรงเรียนดันพังซะอีก นี่ต้องซ่อมเป็นอาทิตย์เลย เลยต้องมากลับหน้าโรงเรียนเนี่ย ไกลบ้านฉันเหลือเกิน เริ่มเย็นแล้วด้วย เฮ้ย ไม่มีใครอยู่เลย เบื่อจริงๆเลยนะเนี่ย โห อะไรกันเนี่ย ไม่มีรถแท็กซี่หรือว่ารถให้บริการตอนนี้เลยเหรอเนี่ย ถนนโล่งมากเลย แล้วฉันจะกลับบ้านได้ยังไงล่ะเนี่ย สงสัยจะต้องกดเรียกรถในแอปแล้ว ว่าแต่ตอนนี้มีรถอยู่หรือเปล่าเนี่ย น้องคะ น้อง เอ๊ะ เสียงใครน่ะ เฮ้ย มันดังมาจากตรงนี้ ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ เย็นแล้วนะ เฮ้ย ใครไปนั่งอยู่บนรั้วโรงเรียนเนี่ย แล้วปีนขึ้นไปได้ยังไงนะ พี่ก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน พี่ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้ว พี่ทรมานมากเลย คือว่าพี่ลงมาเถอะค่ะ มันอันตรายนะ นั่งอยู่บนรั้วโรงเรียนเนี่ย แล้วพี่ไม่กลับบ้านเหรอคะ <laughs> คือว่าหนูจะกลับบ้านแล้วนะคะ โชคดีนะคะพี่ไว้เจอกัน แต่ว่ายูนิฟอร์มมันไม่ใช่โรงเรียนเรานี่นา ใครกันเนี่ยมานั่งอยู่ตรงรั้วโรงเรียนเราอะ หลอนแปลกๆแฮะ
เด็กนักเรียนคนนั้นเป็นอะไร ทำท่าทางแปลก ๆ เหมือนยืนคุยกับใครอยู่เลย ตรงนั้นก็ไม่มีใครนี่นา
ในที่สุดฉันก็จะได้กลับบ้านสักที แต่เอ๊ะ เออพี่คะ งั้นเรามากลับบ้าน อ้าว หายไปไหนแล้วอะเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้นี่นา เร็วมากเลยอะหายไปไหนเนี่ย
น้องครับ จะขึ้นรถไหมครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะพี่ มาแล้วค่ะ
เออกิฟช่วงเนี้ยแกอะยังได้ยินข่าวเรื่องผีที่อยู่หน้าโรงเรียนเราอยู่ไหมอะตอนเนี้ยฉันจะจบม.6 แล้วนะ
ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้มันห่างหายไปนานมากเลย แกได้ยินบ้างปะ
ตอนนี้ที่ไม่มีคนพูดถึงผีที่อยู่หน้าโรงเรียน ก็เพราะว่าทุกคนเนี่ย กลับไวกันไง ใครจะอยู่เย็นๆล่ะ อีกอย่างหนึ่งนะเขาก็กลับข้างโรงเรียนกันหมด ถึงแม้ว่าตอนนี้ประตูข้างโรงเรียนยังจะซ่อมอยู่ก็เถอะนะ แต่ฉันน่ะก็ไม่กลับบ้านเย็นหรอก กลัวผีจะตาย น่ากลัวมากเลยอะนี่อยู่มาตั้งแต่ตอนเราอยู่ม.4 แล้วนะเนี่ย
อะไรนะ ผีหน้าโรงเรียนเหรอ ทำไมเราไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยล่ะ ลองออกไปถามให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่า เออพี่คะ ขอโทษนะคะพี่ หนูขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
อ้าว มีอะไรเหรอน้อง
คือว่าผีที่อยู่หน้าโรงเรียนที่พี่บอกคืออะไรเหรอคะ
นี่คงเป็นน้องม.4 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่สินะ ก็ผีหน้าโรงเรียน เสียชีวิตอยู่หน้าโรงเรียนไงล่ะ เนี่ย มีแต่คนเจอนะ เจอกันจนชินแล้วล่ะ ระวังไว้ล่ะ กลับบ้านเย็นน่ะ ระวังเจอนะจ๊ะ
ดูจากแบบนี้แล้วก็คงเป็นแค่ข่าวลือละมั้ง เอ๊ะวันนี้ตรงรั้วโรงเรียนไม่เห็นมีพี่ผู้หญิงคนนั้นอยู่เลย เขาคงไม่ได้มานั่งทุกวันหรอกมั้ง แต่เมื่อวานนี้เขาขึ้นไปนั่งได้ยังไงนะ รั้วโรงเรียนสูงขนาดนี้อะเขาก็คงเป็นคนนั่นแหละ ไม่ใช่ผีอะไรหรอก รีบกลับบ้านดีกว่า นี่ เจอเธออีกแล้วนะ ทำไมเสียงคุ้นๆ เฮ้ย พี่นั่งอยู่ตรงนี้มาหลายปี พี่ทรมานมากเลย พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อะไรเนี่ย ทำไมผู้หญิงคนนี้พูดจาอะไรแปลกๆอ่ะ พูดจาดูน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ หรือว่าเขาจะไม่ใช่คนจริงๆนะ นี่เรากำลังโดนผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย แถมยูนิฟอร์มอ่ะก็ไม่ใช่โรงเรียนเราอีก เฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมผู้หญิงคนนี้กระโดดลงมาแบบนั้นน่ะ เฮ้ย ตกลงนี่เราเจออะไรกันแน่วะเนี่ย จากที่ไม่เชื่อตอนนี้เริ่มเชื่อแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มืดเลยนะ แถมผู้หญิงคนนั้นก็ยังเดินแบบนั้นอีก เฮ้ย ไม่ใช่คนแน่ๆ เฮ้ย เกือบขิดแล้วไหมเรา นี่มันอะไรกันน่ะ เมื่อกี้เราไม่ดูรถขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วน่ากลัวมากเลยอะ
ตั้งใจซ้อมนะสแตม วันนี้เป็นวันซ้อมวันสุดท้าย พรุ่งนี้ก็จะงานโรงเรียนแล้ว
โอ๊ยอะไรเนี่ย ประตูด้านข้างโรงเรียนยังซ่อมไม่เสร็จอีกเหรอ โอ๊ยไม่อยากจะกลับทางหน้าโรงเรียนเลย เราก็รู้อยู่แล้วว่าหน้าโรงเรียนสิ่งที่เราเจอเมื่อวานนี้ไม่น่าใช่คนด้วย แต่ว่าเรารีบเดินดีกว่า ถ้าไม่มาทางนี้เราก็ไม่ได้กลับบ้านอยู่ดีอะ นี่ ฉันเจอเธอมา3 วันแล้วนะ จะช่วยฉันได้หรือยัง เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย นี่ อย่าเข้ามานะ ทำไมขาขยับไม่ได้นะเนี่ย ช่วยมาแทนที่ฉันหน่อยเถอะ ฉันจะได้หลุดพ้นจากตรงนี้สักที ฉันทรมาน เธอช่วยมาแทนที่ฉันที
สแตมได้ยินครูหรือเปล่า เธอบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าฮะ
ครู
ครูเห็นเธอนอนสลบอยู่หน้าโรงเรียน ก็เลยพามาที่ห้องพยาบาลน่ะ
หนูไม่เป็นอะไรค่ะครู แต่ว่าสิ่งที่หนูเจอเมื่อตอนเย็น มันเกินจะอธิบายนะคะครู
เธอไปเจออะไรมาหรอสแตม
หนูเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ผิวซีด เขาไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มของโรงเรียนเรา เขาอยู่บนรั้วโรงเรียนค่ะครู เขามาหลอกหนูด้วย หนูไม่รู้ว่าที่เขามาพูดแบบนั้นเขาต้องการอะไรกันแน่ หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะครู
ใจเย็นๆก่อนนะสแตม สิ่งที่เธอเล่าน่ะครูเชื่อหมดทุกอย่างเลย ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ครูสอนดนตรีให้กับลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาเป็นคนที่นิสัยดีและเป็นเด็กดีมาก แต่เรื่องไม่คาดคิดก็มาเกิดขึ้น เขาได้เกิดอุบัติเหตุอยู่ที่หน้าโรงเรียน ทำให้ตัวของลูกศิษย์คนนั้น เขาได้เสียชีวิต วินาทีนั้นไม่สามารถมีใครช่วยนักเรียนคนนี้ได้ แม้แต่ครูเองที่ไม่รู้เลยว่าลูกศิษย์ของตัวเองได้เสียชีวิตอยู่หน้าโรงเรียน นับตั้งแต่วันนั้นมา ก็มักจะมีคนเจอเธอบ่อยๆที่รั้วโรงเรียน ครูรู้สึกผิดกับเรื่องนี้มาตลอด ที่ครูไม่สามารถช่วยลูกศิษย์คนนี้ได้ และครูก็คิดว่าที่เขามาปรากฏตัวให้เธอเห็น ก็คงอยากให้เธอไปแทนที่ เขาคงอยากจะหลุดพ้นจากที่แห่งนี้ ตั้งแต่เกิดเรื่อง ครูก็ยังหาญาติของลูกศิษย์คนนั้นไม่ได้ ทำให้วิญญาณเธอยังคงวนเวียนอยู่หน้าโรงเรียน ครูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ได้แต่หวังว่าสักวันมันคงจะดีขึ้น
เมื่อประตูด้านข้างโรงเรียนซ่อมเสร็จ มันก็เลยทำให้ฉันได้กลับบ้านทางเดิม ไม่ต้องกลับหน้าโรงเรียนอีก เพราะฉันก็ไม่อยากเจอ